ឆ្ងាយជើញមកអាយហូបព្រាសាចំណៃគ្រឿងដែលរាគួយខាស្រាបាយប្រកដីមិនសូហមមកតែព្រាគ្រប់គ្រឿងមាននិថែទឹមយើងខ្ញុំលេបចាំលោករកជាតិនានាពលារើខណៈដោយដេកមានវាអីម៉ែអូពូបៃចាស់គុំញាសំដានហក់ស្រោចម៉ែហក់ពីរដងការขอเส้นบวงสรวงจัดสำหรับเครื่องกยาบทเส้นบวงสรวงบรรพบุรุษขอเชิญผีบ้านผีเรือนผีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าถ้ำพูดผีปีศาจผีสางนางไม้และปวงเปรียสุริกาทั้งหลายขอเชิญท่านทั้งหลายรับเครื่องสังเวยพลีอันข้าพเจ้าน้อมนำถวายในพิธีการนี้ขอเชิญท่านทั้งหลาย ทุกพิธีเมตตา มา ได้เรียนมา หอบผู้ชอน ก็จะสำหรับเครื่องกยาบวชอย่างนี้ มีผลอาหารข้าวหวานมีเหล้ายาปลาปิ้ง ไปเส้นบวงสรวง เสร็จแล้วก็แห่เครื่องกยาบวชมาเส้นบวงสรวงที่ตรงนี้เส้นบวงสรวงเจ้าที่เจ้าทางแต่การที่จะลงไร่ไปไถนาขอให้อุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวข้าวก็ดีต้องมีการเส้น บวงสรวง ขอตัวแท้ตามขั้นตอนต่อไป ขอท่านทั้งหลาย ก่อนพิธีการศักดิ์สิทธิ์จะเริ่มขึ้น โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
บือทั้งสองตัวนะครับที่ นำมา แล้วก็ได้ให้อาหารนะครับ ก็ยังมีนะครับการใช้งานของกระบืออยู่บ้างนะครับแต่ก็เหลือน้อยเต็มทีนะครับเนื่องจากมีเครื่องจักรกลเข้ามาแทนที่ แต่ว่าการใช้งานกระบือของเรานะครับเราก็ยังคงรำลึกนะครับนึกถึงเพราะว่า
ไหนอะ
เสร็จนะครับก็จะเข้าสู่พิธี
อ๋อเปลี่ยนข้อ
เรียกขวัญกระบือนะครับหรือว่าหาปีกระบือนะครับ
อ๋อ
พิธีทางด้านพราหมณ์ตรงนี้นะครับ
10 คน ไปออกไปช่องหน้าแล้ว ต้อง ก่อนเขาไม่กล้าออกหรือเปล่า
กระใบ คำเขียนที่แน่นอนนะครับยังไม่ได้ชัดนะครับว่ากระใบเขียนแบบไหนนะครับ ก็เลยบางทีอาจจะ เพี้ยนไปบ้าง
เดี๋ยวสักครู่ขบวนเกวียนจะเดินทางมาถึงตรงนี้นะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้เข้าสู่